ถ้าคนมันรัก ยังไงมันก็รักนะคะ ปนุษค่ะ วันนี้ก็จะมาเมาส์ต่อของเดท ninety Day Fiancé ที่ทิ้งค้างไว้คลิปเขาก่อนนะคะว่า สาววัย สี่สิบหก ไปเจอหนุ่มรักที่ประเทศตุรกี นะคะ ตุรกีนั่นแหละ ตุรกี ตุรกี ก็เขาก็ได้เจอกัน นะคะ เขาก็ แฟน มารับที่สนามบิน อ่า มารับที่สนามบิน ผู้หญิงก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะเขารู้ตัวว่าเขาเนี่ยร่างกาย ลดความอ้วนนะคะ ก็จะ ผู้หญิงทุกคนรักสวยทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กตัวผอมนะคะ ทุกคนเรามี ความรู้สึกอยากเป็นผู้หญิง อยากสวยทุกคนนะคะ ก็ฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะตัวบางตัวผอมตัวใหญ่นะ ป้านุชพูดเลยนะคะว่าเป็นตัวคุณให้มากที่สุดดีที่สุดค่ะ อันนี้เรื่องจริง นะคะ คืออะไร ผู้หญิงเราเนี่ยจะมี self-esteem ไม่เหมือนกัน บางคนก็จะกลัวว่าจะเจอผู้ชายที่เขา ดูจาก magazine จะต้องมีแฟนที่แบบตัวผอมๆ หุ่นดีๆ แล้วมาดูตัวเรานะคะ ก็เหมือน นางสาวคนนี้นะคะ ที่เขาบินลัดฟ้าจากแวนคูเวอร์ เพื่อจะไปหาหนุ่มน้อยอายุ ยี่สิบหก ปีต่างกัน สิบ ปีถูกไหม สี่สิบหก กับ ยี่สิบหก อ่า น่าประมาณ สิบ ปีนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนต่างประเทศสมัยนี้นะคะ เพราะว่า เขาเจอกันที่เดทออนไลน์ อ่ะ ป้านุชก็เลยอยากมาเมาส์ต่อนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปดูรายการเมื่อวันอาทิตย์ เพราะว่า ninety Day Fiancé เนี่ย จะมีโชว์ที่นี่ทุกวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ก็อีก story หนึ่ง คอนเทนต์หนึ่ง วันนี้เอาเรื่องนี้ก่อน ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่า ผู้หญิงเราเนี่ย เวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ย ไม่รู้นะ ป้านุชไม่เคยคิดที่อยากจะมีแฟนเด็กนะ มันก็รสนิยมไม่เหมือนกันถูกไหม เดี๋ยวถ้าครอบ ที่ช่องที่ป้านุชดูมาเนี่ย เดี๋ยวมาแบ่งปันให้นะคะ ถ้าเกิดครอปได้นะ ถ้าอัดวิดีโอได้นะ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ยังแปลกใจอยู่ว่า เออ เขาก็ มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันนะคะ อย่างที่เอ่ยตอนแรกเขาชอบเรื่องอะไร deep deep ชอบเป็นคนอ่านหนังสือเหมือนกัน ชอบเรื่อง dark dark อะไรของเขาที่เขาอธิบายนะคะ แต่ประเด็นคือพอเขาเจอกันปุ๊บ ผู้หญิงก็ดีใจ ผู้ชายก็ดูเหมือนแบบเด็กอะนะ ยี่สิบหกอะนะ แต่ก็เด็กหลายคนที่มีภูมิต้านทานแล้วก็ประสบการณ์เยอะใช่ไหมฮะ แต่ไอ้หนุ่มคนนี้จำชื่อไม่ได้ละ โทษทีนะคะ เขาก็ทำเหมือนกับว่า ชิลๆ เขาหน้าเขาชิลมากเลยคุณที่ดูจากจากที่คลิปนะ แต่ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนางเข้าไปในห้องน้ำไปทำความสะอาดร่างกายเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า ก็เรียก touch up อยากให้ผู้ชายแบบ first impression ใช่ไหม first impression ตัวเรายังเป็นเลย ตัวเรายังเป็นเลย ก็เลยรู้สึกว่า เออ ดูแล้วมันก็ตื่นเต้นนะ ก็นึกถึงตัวเองตอนที่เจอกับพี่ทอมครั้งแรกนะคะ ป้านุชก็เลือกเสื้อผ้าแล้วเลือกเสื้อผ้าอีก ฉีดน้ำหอมแล้วฉีดน้ำหอมอีกว่าเออเขาจะชอบกลิ่นที่เราฉีดไหมอะไรประมาณนี้ คิ้วเราตกไหมนู่นนี่นั่นผู้หญิงนะคะ เป็นโรคจิตวิตก ก็ไม่รู้ไอ้การที่ไปเดทผู้ชายเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะทำให้เราวิ่งเครียดกว่าเดิมนะคะ ก็รู้สึกเหมือนเขาเรียกว่า lost self เสียการทรงตัวตัวเอง อ่ะ ก็ประเด็น ก็นางก็ลงมานะคะ ผู้ชายก็ยืนรอตรงบันไดนะคะ ก็ลุ้นว่าเออเขาจะอะไรยังไงสุดท้ายพอนางลงมาเจอกับผู้ชาย นางก็ตกใจว่าผู้ชายไม่มีการแบบจุ๊บปาก first kiss อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่านางเหมือนกับเสียเซลล์นะคะ ว่าทำไม คนที่จะมาอยู่กับเขาหรือจะเป็นว่าที่สามีในอนาคตเนี่ย ไม่มีการแบบ จุ๊บปากเหมือนแบบอินกับนาง แต่นางนี่แบบหน้านางแบบเออไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เราก็รู้สึกว่า ครั้งแรกก็นึกถึงเรานะคะ ตอนที่พี่ทอมเขาอยากจะจุ๊บเราครั้งแรกเราก็บอก no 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 เพิ่งจะเจอกัน นะคะ เพิ่งจะเจอกันคุณจะมาให้เขาจุ๊บนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ แต่เผอิญผู้หญิงต่างชาติเขาไม่คิดอย่างนั้นไง เขาไม่คิดอย่างนั้นนะคะ แต่เราปนุษย์ไม่ได้นะคะปนุษย์ไม่ได้เลยคนหนึ่ง ผู้ชายก็ได้แต่กอดเขาก็กอดนะคะ แล้วก็นั่งเขาไม่มีรถไม่มีอะไรนะคะ เขาก็นั่งรถเมล์กันไป นั่งรถ subway ไป ช่วงที่โปรดิวเซอร์เขาถ่าย ผู้หญิงก็พยายาม lean เข้าหา หนุ่มน้อยนะ หนุ่มน้อยก็นั่งเป็นทื่อเป็นสากกระเบือที่เขาเรียก นั่งทื่อเป็นสากกระเบือเราเห็นแล้วบอก เฮ้ยแก ทำไมไม่ทำกริยาเหมือนกับคนเจอกันแบบรักกันหรือเจอกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมส่วนผู้หญิงเราก็เข้าใจนะคะ เพราะว่านางแบบตื่นเต้นมากอุตส่าห์ลงทุนนะคะ เสียเงินค่าเดินทางนะคะ แล้วก็เช่าอพาร์ตเมนต์ที่จะมาเจอกันนะคะ พูดง่ายๆคือหนุ่มน้อยนี่แทบไม่ได้ออกอะไรเลย นะคะ หนุ่มน้อยนี่ก็ไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่ผู้หญิงคนนี้เช่าไว้ก่อนแล้วนะคะ ไม่รู้กี่วัน เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่ฉันมาเนี่ย ฉันคิดผิดหรือคิดถูก ผู้หญิงเขารู้สึกได้ไงคะว่า ผู้ชายคนนี้เหมือนเขาไม่ค่อยจะ attractive กับนางสักเท่าไหร่ เหมือนก็ไม่ได้ดึงดูดหรือไม่ได้แบบอู้ฮูอะไรกับเขา นางก็เลยนิ่งๆ อันนี้ที่เขามาพูดหลังไมค์นะ ที่เขามาพูดหลังไมค์นางรู้สึกได้ว่า เขารู้สึกผิดหวัง ที่ผู้ชายไม่มีปฏิกิริยาตอบรับหรือแบบ happy เหมือนอย่างที่เขาคิดก็คือคำว่าคาดหวัง นะคะ อย่างที่บอกบางครั้งนะสิ่งคาดหวัง คุณอย่าได้คาดหวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังอะไรไว้สูงๆ แล้วคุณไม่ได้อย่างที่หวังเนี่ยมันเจ็บนะคุณ ใช่ไหม นางก็นั่งรถไฟไปจนก็ถึงที่พัก พอถึงที่พัก ก็เวลา มันแตกต่างกัน ผู้หญิงเขาก็เริ่มเหนื่อย เขาก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวฉันเหนื่อยนะ ที่ฉันขอตัวเข้าไปนอน ผู้ชายเราก็คิดว่าเออ เขาอาจจะไป บุ๋มบุ๋มกันหรืออะไรกันเปล่าค่ะ หนุ่มน้อยนั่งอยู่ตรงโซฟา นั่งดูทีวี ไม่มี say good night เอามีมี say good night แต่ไม่ได้มี kiss good night ให้สาว ซึ่งบินลับฟ้าข้ามฟ้ามาเจอ เราฟังเราดูเราก็รู้สึกว่า สงสารนาง นะคะหัวอกผู้หญิงด้วยกันเราก็สงสารว่าเออเราเขาไม่ได้สนใจ ผู้หญิงสักขนาดนั้น เขาก็เข้าห้องไปนะคะนางก็พูดกับโปรดิวเซอร์ว่าเนี่ยฉันก็รู้สึกผิดหวังว่าทำไมเขาไม่เข้ามานอนกับฉัน หรืออยากมานัวเนียอะไรกับฉัน เพราะว่า เราไม่ได้เจอกันนี่เป็นเจอกันครั้งแรก เหมือนกับ freeze เหมือนหิน เหมือนเจอผู้ชายที่แบบหินไม่มีความรู้สึกอะไรใดทั้งสิ้น เราก็เห็นภาพแล้วรู้สึกว่าเออผู้ชายมันก็รู้สึกว่าเหมือนกับเขายังเขินๆอยู่นะ หนุ่มน้อยก็ดูเขินๆดูรู้สึกว่าเขายัง comfortable กับ สิ่งเขาเรียกสะดวกสบายกับที่บ้านเขาอยู่ เพราะว่า โปรดิวเซอร์ได้ถามเขาว่าช่วงที่ก่อนที่จะมาอยู่อพาร์ตเมนต์กับผู้หญิงคนนี้ช่วงเจอกันเนี่ย เธอพักอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินแม้กระทั่งเช่าค่าเช่าบ้านเขาต้องไปอาศัยบ้านคนนู้นบ้านคนนี้ บ้านเพื่อน ซึ่งตัวเองไม่มีที่ซุกหัวนอน ฉะนั้นการที่เขามาอยู่กับ แฟนสาวว่าที่แฟนสาวในอนาคตเนี่ย บ้านก็หลังใหญ่ ห้องก็หลังใหญ่ก็เหมือนรู้สึกว่า เขาก็ตกใจว่าเออทำไมรู้สึก ชีวิตเขาจะดีขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่า พอถึงตอนเช้าเขาก็ออกไปเดินกัน ออกไปเดินกันไปดูเมืองตัวเมืองของตุรกีนะคะ หนุ่มน้อยเขาก็แบบมีกอดบ้าง มีควงบ้าง แต่ผู้หญิงเนี่ย มีความรู้สึกเหมือน เหมือนแม่กับลูกมากกว่าไงนะคะ เหมือนแม่กับลูกมากกว่าในความคิดของปนุษนะ เราก็รู้สึกสงสารนางนะ แบบเดินบางทีก็แบบกอดกันนิดๆหน่อยๆเหมือนกับไม่ใช่แบบคู่รักอะเพราะว่ามันไม่แมทกันจำได้ไหมที่ปนุษบอกว่า ถ้าคุณจะคบใครระยะยาวนะ คุณลองถ่ายรูปคู่กัน แล้วลองซิว่ารูปรูปที่คุณถ่ายคู่กัน มันดูแล้วมีความแตกต่างไหม อันนี้มีมีประเด็นนะคุณ มันมีความรู้สึกว่า เขาเรียก compatible มันไม่ใช่แค่ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตคู่ที่แบบเราจะอยู่คล้ายๆกันบางทีการเดินไปพร้อมๆกันเนี่ยบางคนเขาก็ดูเหมือนเราแบบเฮ้ยมาด้วยกันหรือเปล่า คนนี้ใช่พ่อ คนนี้ใช่ลูก คนนี้ใช่แม่ คนนี้ใช่พี่หรือเปล่า มันมีนะคุณ มันมี ก็มีความรู้สึกว่า เราก็สงสารผู้หญิง พอถึงวันนัดที่จะต้องไปเจอศัลยแพทย์นะคะ ก็คือนางจองศัลยแพทย์เพื่อทำการทำศัลยกรรม เขาเลยตัดหนังหน้าท้องนะคะ liposuction หรือเออเขาเลยทำ tummy tuck นางก็ไปที่คลินิกก็เอาหนุ่มน้อย ไปด้วยนะคะหนุ่มน้อยก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเก๊ะๆกักแล้วก็แบบ วางก้างอะไรประมาณเนี้ยวางก้างไม่ใช่วางก้างสิเขาเรียกอะไรอะเก่งๆเขาก็เข้าไปก็คุณหมอก็เลยถ่ายรูปของผู้หญิงนะคะ ช่วงหน้าท้องว่าเออถ้าเกิดคุณลดความอ้วนแล้ว ถุงหน้าท้องมันก็จะห้อยมันจะย้อย เขาต้องดูลักษณะว่าเขาจะต้องตัดจะต้องทำเขาเรียก consultation ก่อนทำการผ่าตัด ป้านุชเคยคิดอยากจะไปทำนะไอ้ตัดถุงหน้าท้องเนี่ย นะคะตัดถุงหน้าท้องแต่ประเด็นก็คือว่าช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าเงินเนี่ย เจ็ดพัน เหรียญเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่สำคัญกับการศึกษาของลูกก็เลยไม่ได้ไปทำก็จนทุกวันนี้ยังคิดจะไปทำดีไหม เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้กับตัวเราที่เราเป็นนะคุณมันไม่แบบห้อยย้อยขนาดนั้นคุณก็ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวให้ดูป้านุชเนี่ย เห็นไหมอ่ะ
Oh my
นะคะเพราะช่วงนี้มันเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยไง
god.
เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ป่องๆนี้มันป่องเพราะฮอร์โมนหรือป่องป่องว่าไขมันหรืออาจจะ <laughs> สร้างท้องเนี่ย เพราะว่าไม่ใช่เพิ่งจะมีมันก็มีมาสักระยะแล้วนะคุณบางทีมันจะจะบวมเพราะแก๊สนะคะเพราะฮอร์โมนเราเปลี่ยนแก๊สมันก็ทำให้ท้องเราอืดเหมือนคนท้องแต่บางวันแบบท้องแฟบไม่มีอะไรเลย นะคะก็เลยรู้สึกโอเคงั้นเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งให้ฮอร์โมนให้รู้สึกว่าเออเราไม่มีรอบเดือนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะคะแล้วก็ เข้าข่ายของคนแล้วว่า menopause แน่นอนตอนนั้นละเราก็ค่อยจะไปคิดกับการตัดถุงหน้าท้องนะคะก็มันเป็น self-esteem อย่างหนึ่งแต่ก็อีกประเด็นเนี่ยอายุมากเราก็ไม่อยากไปเจ็บตัวไงแต่นางคนนี้เขาแค่สี่สิบหกไง เขามีเงินเราก็โอเคถ้าคนมีเงินนะคะแล้วอย่างเขาเพิ่งมีรักแรก เขาก็ อยากจะมีความสัมพันธ์แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพตัวเองนี่เราไม่ว่ากัน พอคุณหมอเขาถ่ายรูปผู้หญิงออกมาเสร็จเขาก็มานั่ง ที่ออฟฟิศแล้วก็โชว์รูปผู้หญิงที่ถ่ายแบบพุงห้อยห้อย มันก็น่ากลัวนะคะมันก็น่ากลัวแต่ถ้าเป็นพุงคุณคุณก็ ต้องต้องยอมรับถูกไหมคะเพราะว่านั้นเป็นเป็นพุงของคุณเพราะเกิดถ้าเกิดคุณตัวอ้วนๆมาแล้วคุณลดน้ำหนักค่อนข้างเร็วแล้วก็ควบหาบเพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยที่หลายๆคนที่เทรนเนอร์เขาบอกถ้าเกิดคุณค่อยๆลด แล้วมีการกินถูกลักษณะออกกำลังกายที่ถูกต้อง กล้ามเนื้อมันจะค่อยๆกระชับเข้าไป อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าหรือมันแค่เป็นแค่คอนเทนต์อะไรประมาณนั้น แต่คนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาลดน้ำหนักค่อนข้างเร็ว หนังหน้าท้องที่เคยตัวอ้วนมันก็แบบห้อยลงนะคะเหมือนลูกโป่งแล้วมันก็แฟบลงเราก็สงสารพอเห็นแล้วมันก็ตกใจนะว่าเออหน้าท้องเขาห้อยได้ขนาดนี้นะคะคือปิดด้านล่างอวัยวะหมดเลย แฟนหนุ่มน้อย นั่งด้วยตาแบบ เลยตาเหมือนทะลุออกมาจาก <laughs> ลูกตา คือตกใจแต่เขาไม่ได้พูดอะไร จนผู้หญิงพูดว่า เธอกลัวเหรอ เธอตกใจเหรอ ตอนนี้เธอเห็นฉันแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่ ที่เขามาพูด ช่วงหลังนะคะช่วงหลังของของช่วงระยะที่เขาโชว์หน้าท้องแล้วเขาบอกว่าเขามีอะไรกันคืนนั้นคืนแรกที่ผู้หญิงได้ไปนอนในห้องที่ไปถึงที่ตุรกีเขาบอกเขามีเพศสัมพันธ์กันอ่าเขามีอะไรกันที่เขาบอกนะเขามีอะไรกันก็คือมีเซ็กกันมีนอนกันแล้วก็ถึงได้ไปหาหมอ แพทย์ศัลยกรรมแพทย์ ก็ยังแปลกใจอยู่ว่า ผู้ชายเขาเห็นแล้ว ถ้าเขาเห็นเป็นรูปอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรแต่ ไคลแม็กก็คือ พอเขาออกมาจากคลินิก ได้ข้อมูลแล้วว่าเออจะต้องทำอะไรยังไงเขาก็มานั่งกันข้างนอกผู้หญิงก็เลยมาคุยกับแฟนหนุ่มว่าเธอคิดว่ายังไงฉันสมควรทำดีไหม แล้วเออมันน่าเกลียดมากไหมถ้าเกิดฉันจะเก็บมันไว้อะไรอย่างเงี้ยหนุ่มน้อยก็ก็พูดดีนะ ปนุษฟังแล้วรู้สึกเออการมองคนเนี่ยอย่าแค่มองแค่ภาพภายลักษณ์ภายนอก คุณต้องฟังเขาด้วยเขาก็บอกว่าถ้าคุณทำแล้วหนุ่มน้อยพูดนะถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกมีความสุขกับร่างกายตัวเองคุณทำไปเลย ผมสนับสนุน คุณอยากทำอะไรแล้วคุณแฮปปี้คุณทำไปเลย ไม่ต้องเกรงใจว่าผมจะรู้สึกยังไง ไม่ต้องเกรงใจว่าผมจะรู้สึกยังไงอันนี้ถือว่าดีนะถือเขาถือว่าเขาให้เกียรติผู้หญิง โดยการตัดสินใจเพราะมันเป็นความสุขของผู้หญิงนะแล้วก็เป็นร่างกายของผู้หญิงซึ่ง เขาอุตส่าห์ลดน้ำหนักเขาก็อยากมีหน้าท้องราบๆมนุษย์ยังอยากมีหน้าท้องเรียบๆเลย ทุกคนไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากอ้วนหรอกคุณนี่ยังด่ากับลุงทอมอยู่ว่าฉันเธอคิดเฉยว่าฉันอยากจะอ้วนไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยาก มีรูปร่าง ไม่หุ่นไม่สวยงามไม่มีนะคะไม่มีในโลกนี้ค่ะไม่มี เพราะทุกคนมีเหตุผลของแต่ละคน ปรากฏว่าฟังหนุ่มน้อยนี่พูดก็เลยเออเขาก็ให้เกียรติผู้หญิง และอีกคำหนึ่งก็บอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรผมจะอยู่ข้างๆคุณ อันนี้เป็นสุภาพบุรุษขึ้นมาเลยผมจะอยู่ข้างๆคุณคุณอยากทำอะไรคุณตั้งใจทำอะไรคุณทำไปเลย อันนี้ถือว่าดีถือว่าดีนะคะ ถ้าเข้ามากับของปนุษนะ ตอนปนุษมาเจอพี่ทอม ปนุษก็บอกเราว่าปนุษไม่ใช่เป็นผู้หญิงเอเชียที่ตัวเล็ก ผอมๆแห้งๆกระดูกกระดูกไม่ใช่ นะคะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่พอเขาบอกว่าเราเป็นคนเอเชียเขาจะมองภาพว่าตัวเล็กๆแห้งๆผอมๆบางๆปนุษบอกฉันเป็นคนมีนม เป็นคนมีก้นมีคนมีพุงมีคนมีรอยแผลเป็นทุกอย่างที่ผู้หญิงสมควรที่จะต้องมีบางคนยิ่งเราเป็นแม่เรามีลูกสองใครบ้างน้อยมากที่จะไม่มีแผลเป็นตรงหน้าท้องแต่ถ้ามี คุณจงภูมิใจนะคะว่าครั้งหนึ่งคุณเคยได้เป็นแม่คน เพราะว่ารุ่นปนุษเนี่ย Gen X หาโลชั่นน้ำมงมะพร้าวอะไรพวกนี้มันไม่มี นะคะสินค้าที่มาทาช่วยแล้วช่วงวัยปนุษมันไม่มีใครมาสอนไงไม่มีใครมาสอนปนุษว่าต้องทาโลชั่นนะลูกเดี๋ยวหน้าท้องแตกนะคะไม่มี แต่ไม่เป็นไร เราอยู่กับปัจจุบันเรา enjoy กับชีวิตปัจจุบัน ก็เลยบอกเดท กับ พี่ทอมก็บอกว่าถ้าเธอจะเดทฉันเนี่ย เธออย่ามองหาผู้หญิงตัวเล็กๆนะเพราะว่าฉันไม่ใช่เป็นผู้หญิงตัวเล็กฉันจะใส่เสื้อโค้ทสีส้ม เขาก็โอเคเพราะตอนนั้นปนุษตัวผอมกว่านี้นะคะตัวเล็กกว่านี้เพราะว่าช่วงนั้นฮอร์โมนยังไม่ได้ ไปขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้ฮอร์โมนเปลี่ยนมาก เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น เดี๋ยวน้ำหนักลง ส่วนใหญ่จะขึ้น เพราะว่าไทรอยด์มันก็หลายๆอย่าง แต่พี่เขาก็โอเค พี่ทอมเขาก็โอเค เราก็รู้สึกว่าเออ พยายามอย่ามาบังคับให้เรารู้สึก feel ไม่ดีกับตัวเราว่าช่วงนี้เราน้ำหนักขึ้น ลงยิมป้านุชไปนะ ก็พยายามไป อาหารก็ทานเท่าที่จะทานได้ก็เน้นโปรตีนนะคะ ก็ลองดูซิว่าถ้าช่วงที่ได้ยาของหมอมาปรับฮอร์โมนร่างกายเราจะเปลี่ยนไหม แต่ประเด็นของคลิปนี้ก็คือว่า คุณเป็นตัวคุณให้มากที่สุด คุณอย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครมารักคุณ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณรู้สึกดีกับตัวคุณเอง รักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่น ซึ่งถ้ารักเขาแคร์เขาแต่คุณไม่มีความสุข คุณก็อยู่กันไม่ได้นะคะ ป้านุชถึงบอกกับว่าที่สามีนะคะว่า ถ้าเธอจะรักฉัน รักในสิ่งที่ฉันเป็น แต่ถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ฉันเป็นฮอร์โมน ฉันเป็นวัยทอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ฉันเครียดอยู่แล้ว แต่ถ้าเธอมากดดันให้ฉันรู้สึกต้องผอมนะ ต้องหุ่นอย่างนี้อย่างนี้นะ อย่า เพราะว่าฉันให้เธอตรงนั้นไม่ได้ และก็อย่ามาคาดหวังกับฉันว่าฉันจะเป็นคนหุ่น slender ปนุษพูดเลยค่ะ เพราะว่าคุณนะบอกตรงชีวิตปนุษนี่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ในวัยห้าสิบสี่เราก็อยากมีความสุขในวัยห้าสิบสี่แต่การที่คุณจะเดทกับใครหรืออยู่กับใครสักคนโดยเฉพาะผู้ชายในชีวิต เราขอมีความสุข ถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขป้านุชก็เดินออกเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยอยากจะมาเมาส์ให้เพื่อนๆฟังว่าการที่เป็นผู้หญิงจะเดทผู้ชายไม่ว่าประเทศไหนไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าเขาคือใช่ เขาก็คือใช่ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ รู้สึกแล้วว่าโดนบังคับอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นตัวของเราเอง อันนี้ธงแดงแล้วนะคะ ให้คุณรับฟังนะว่าอยู่กับเขาแล้วเขามา judge เรา อยู่กับเขาเดทกับเขาแล้วเขามา judge เรามาติเราในสิ่งที่เราก็คือเราเรามีความสุข ถ้าเขารับไม่ได้ คุณไม่ต้องอยู่ หาผู้ชายใหม่ หาคนที่เขารักคุณที่เป็นคุณ หาคนที่เขาเข้าใจว่าสิ่งที่คุณมี เช็คเช่นเดียวกัน คุณก็ต้องรับในสิ่งที่ผู้ชายเขาเป็น ไม่มีใคร perfect นะคะคุณ ไม่มีใคร perfect ฉะนั้นรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วเดทกับใครก็ให้ระวัง แล้วเดี๋ยวป้านุชจะมาเมาส์ต่อว่า คลิปถัดไป ถ้าผู้หญิงเขาทำการผ่าตัด หรือไม่ผ่าตัด อันนี้นางยังไม่ได้ฟันธงในเมื่อวันอาทิตย์ เพียงแค่มาหาข้อมูลว่าจะต้องทำยังไงราคาเท่าไหร่ก็เลย consultation นะคะ แล้วก็ผู้ชายหนุ่มน้อยเขาบอกว่าเขา support เขาโอเค โอ้ยเรื่องพวกนี้เมาสนุกคุณมาเป็นอุทาหรณ์นะคะ ก็อย่างที่บอกปนุษก็คือหนึ่งในนั้นคือเดทผู้ชายต่างชาตินะคะ แล้วก็ประเด็นที่ ที่เจอมาหลายๆอย่างนะคะ ก็ส่วนของพี่ทอมนี่เจอก็ ประมาณว่าพอเราเดทกัน ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก เขาก็อยากจะมาหอมแก้มเรา เราก็บอก no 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 แล้วอะไรต่อไปปนุษก็บอกว่า ฉันชอบเธอไม่ได้เพราะเราเพิ่งเจอกัน คลิปถัดไปเดี๋ยวปนุษจะมาเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของตัวเองว่าปนุษย้ายมาอยู่บ้านพี่ทอมได้ยังไงณปัจจุบันนี้ โอเคนะคะ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บาย ก็มี ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขามาแนะนำให้คุณสังเกต ระหว่าง good man กับ bad man ก็คือผู้ชายที่ดี แล้วก็ผู้ชายที่ไม่ดี อ่า มันมีความแตกต่างอะไร what is different นะคะ เราจะรู้เมื่อมองออกได้ยังไง bad man เนี่ย คือผู้ชายไม่ดีอ่ะ จะไม่เงียบหรือดังนะคะ จะไม่แข็งแรงหรืออ่อนแอ เพียงแค่ distraction ก็คือแค่รบกวนคุณ ผู้ชายไม่ดี จะใช้อารมณ์ นะคะ ถ้าผู้ชายดีเนี่ย เขาจะใช้สติ เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายไม่ดีเนี่ย คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะโยนความผิดให้คุณตลอด ว่าฉันบอกแล้วไง ฉันเตือนแล้วไง นี่ความผิดของเธอไง นี่คือผู้ชายไม่ดี แต่ถ้าผู้ชายดีเขาบอก มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวมีอะไรเราค่อยๆช่วยกันคิด นี่คือผู้ชายที่ดี นะคะ การที่คุณจะมีใครเข้ามาในชีวิตน่ะ คุณลองถามสิว่า ฉัน เงินไม่พอใช้ ดูซิว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะพูดว่ายังไง นี่คือ การทดสอบ ผู้ชายนะคะ ที่เขาจะเป็นสามีหรือจะเป็นแฟนคุณในอนาคต เพราะว่าถ้าผู้ชายบางคนเขาก็จะมาถามย้อนกับผู้หญิงเช่นกัน ถ้าเกิดเขาคิดที่จะอยากมีเราเป็นภรรยาหรืออยู่ด้วยกัน ในชีวิต เขาก็อาจจะมาใช้คำถามนี้กับคุณเช่นกัน ฉะนั้นก็อยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจจะตอบเช่นไร อันนี้ก็ต้องไป พิจารณาของแต่ละคน แต่นี่คือมาฟังแบบ ให้เป็นแง่คิดนะคะ คุณลองถามดู เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่กับใครสักคนแล้วเราเดือดร้อนเนี่ย แล้วคุณ ต้องการพึ่งใครสักคน ถ้าเกิดคนที่คุณจะตกหลุมรักด้วยหรืออยู่ด้วยหรือจะไปมี สัมพันธ์ด้วยในอนาคตถ้าเกิดเรื่องเล็กๆที่คุณขอร้องความช่วยเหลือของเขาไม่ได้ คนนี้ก็ไม่ใช่ของคุณนะคะป้านุชบอกให้เดินออกเลยค่ะอ่าใช่ไหมคะเนี่ยเขาบอกว่าง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดผู้ชายไม่ดีเนี่ยเขาจะใช้อารมณ์กับเรา เขาจะใช้ความรุนแรงกับเราแล้วเขาจะใช้คำพูดที่หยาบคายกับเรา แต่ผู้ชายที่ดี เขาจะใช้สติ นะคะเขาจะให้กำลังใจกับเราเขาจะช่วยสนับสนุนเราในสิ่งที่เราอยากทำเขาจะช่วย support เราในสิ่งที่เราขาดหายเขาจะมาช่วยเติมเต็ม ในสิ่งที่เราอยากต้องการช่วย ถูกไหมคะฉะนั้นนะถ้าเกิดเจอผู้ชายที่รู้สึกโอ้ไม่มี ไม่รู้ว่า แค่นี้คุณก็รู้แล้วค่ะว่าคุณจะไปต่อหรือจะหยุดแค่นั้น โอเคนะคะป้านุชก็เลยอยากจะมา ฝาก สั้นๆตรงนี้การดูผู้ชายที่ดีแล้วก็ผู้ชายไม่ดีกับคุณในอนาคต กว่าคนเราจะเรียนรู้มาถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านเรื่องราวกันมาหลากหลายก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะมันจะมี good time แล้วก็ bad time นะคะเพราะทุกคนจะมีแต่ good time มันไม่ได้มันต้องมีคละกันไปเพราะคุณจะได้รู้ว่าไอ้คำว่า good time หรือ good person น่ะ เราจะได้ appreciate นะสิ่งที่เราผ่านมามันทำให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นนะคะก็ตอนนู้นนะคะมาฟังคลิปถัดไปวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าอยากจะฟังเรื่องของ ninety Day Fiancé หรือเรื่องการเดทผู้ชายต่างชาติจากช่องป้านุช Life with Nuchy โอเคนะคะ Bye.